สวัสดีครับวันนี้ LINE Rangers Special Stage ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ แหมติดไทยคำอังกฤษคำก็ 16 เลย ออก Accent ด้วย ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ Evo ขาดของครับเป็นครั้งแรกที่มันขาดของ โอเคครับไม่เป็นไร เมื่อคืนไม่ได้ลงเลเวลต่ำๆเลยไง ไป ก็เลยจะเป็นปัญหานิดหน่อย ที่สำคัญขนนกแล้วมันล่อยหลอครับ ก็เลยจะไปลงเล่นๆก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ครับมา step นี้ยังรู้สึกว่ายากอยู่เหมือนกันนะ ลง3ครั้งเมื่อคืนได้เลนี่มาตัวหนึ่ง ก็โอเคนะตัว6ดาวนี่นะ คือถ้าได้ทุกวันมันก็โอเคไงจะได้รวดเร็ว แต่นี่ก็นานๆทีโผล่มาทีนึง อาจจะเสียสมาธินิดหน่อยนะครับ พอกด Soccer Spirit ไปด้วย จังหวะว่างมันน้อยครับ โอเคลุยกัน เมื่อคืนก็พลาดไปหลายช่วงเหมือนกันนะเนี่ย2 3 5 6ถอยจอมาเปลี่ยนทีมกดอ้าว กดโล่ส่งเพื่อน กดผิดกดถูกอีกแล้ว เป้าหมายเราต้องมาไฟกันตรงผลึกให้ได้ครับ อย่าให้เขายึดได้ก่อน ถ้าเขายึดได้ก่อนนี้เราถึงตาย และถ้าเรายึดได้เอ้ยกดผิดอีกโอ้โห ไม่เป็นไรครับ พัดซ้ำไป บอกแล้วครับมีกดผิดกดถูกเรื่อยเลยเดี๋ยวนี้ ครับไซรี่เพียงดีครับ นี่ฮะแผงหน้าเราหายเลย พอสเต็ปมันเสียไง ยังพอมีหวังครับยังต้องสู้แล้วครับ เอาบอสมาล่วงได้ก็จบฮะโอ้ไม่ไหวแผงหลังมันเยอะ ตอนนี้เราต้องส่งพวกสั่งพวกอะไรให้มันขึ้นไปให้ได้ครับ อย่างดีครับเห็นป่ะเวลามันตีป้อมอ่ะแต่ถ้าเราเนี่ยฉลับไปยืนใกล้ป้อมเนี่ยเห็นป่ะจะโดนกวาดอย่างนี้ไง ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ว่ามันเป็นปัญหา คือไปยืนตีแข่งป้อมแล้วเราตีป้อมแต่ใช่ป่ะเราก็ต้องขยับไปข้างหน้า จังหวะนั้นมันก็ยังเล็งเป้าฝ่ายตรงข้ามจะเล็งเป้าตีป้อมคืนอยู่ แล้วถ้ามันสเปซเราก็จะไปยืนข้างๆป้อม สรุปก็คือวงแตกครับ อย่างนี้มันก็เหมือนกัน พอมันได้ป้อมมันก็จะบุกขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะอยู่ในระยะตีของเราเหมือนกัน โอ้แย่มากครับอันนี้ กดผิดกดถูกครับสติยังไม่มาไม่ดี เราจะเสียเปรียบตรง แผงหลังมันเยอะไงครับ เป็นครั้งแรกที่แพ้แล้วมั้งเนี่ย แผงหลังเรายังน้อยอยู่ นี่ฮะอาจจะเป็นโอกาสให้ที่ดีให้เราครับ จุดนี้มันจะเข้ามายากครับป้อมเราเป็นของเรา2อันและตีหมู่ทั้ง2อันครับ ตรงนี้จะเสียไม่ได้เด็ดขาด แต่ปัญหาคือเราก็ดันไม่ขึ้นเหมือนกันครับ โอเคครับแนวหลังทั้งหมดโอ้พอแนวอีตัวหิมะทั้งหมดเราก็สบายครับ โอ้เฮลิอัพอีกเหรอ ยังจะมาอีกเหรอ รีบดันเลยลูก โอกาสทองแล้ว พอเข้าใจสเต็ปนะครับสองป้อมหลังนี้ก็คือเป็นแนวที่ดีให้เราอะ พยายาม ไม่ต้องกลัวมันอะตียึดมาได้เราจะได้เปรียบ ด่านแรกคือสู้ตรงผลึกก่อนถ้าไม่ไหวก็ค่อยถอยๆมา มันก็ไม่ถอยเองหรอกถูกบังคับให้ถอย โอเคครับ สมกัน ยังไม่สอนนะครับวันนี้ยังไม่ได้ดีขึ้นเลย <laughs> เอาพอเป็นพิธีแล้วกัน ถ้ามีจังหวะก็อาจจะทำก็ได้รอสักพักอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห อันนี้เห็นอยู่นะมันวิ่งไม่เร็วมาก6ดาวอยู่ติดๆกันอยู่ แต่ปล่อยเมาส์เร็วไป เสร็จเลย โอ้โหด่านแรกวันนี้เสียพลังงานไปเยอะครับ ใครจะคิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ สักครู่ครับ จังหวะเวลามันน้อยครับต้องเล่นหลายๆเกม เปิด Chain Chronicle ต่อแล้วตอนนี้ จะสมาธิอยู่ที่ตรงนี้ครับ1 2 3 4ครับถอยจอกมา5 6กดเปลี่ยนทีม กดโล่ส่งเพื่อนครับ ช้าไม่มีปัญหาครับขอให้คลิกติดนั่นแหละ ถ้ากด แล้วมันติดอะมันไม่ต้องย้อนกลับไปไง นะครับมาตีผลึกแข่งกันครับเราไม่น่าจะตีแพ้รอบนี้ เนี่ยจุดเนี่ยมันตัวหิมะมันก็จะโดนฝ่ายเราจัดการใช่ไหมล่ะ ก็จะโดนป้อมเรายิงแช่ แต่ป้อมหลังมันยิงไม่ถึงจุดนี้นะ แต่ถ้ามันหลุดเข้ามาอีกอะ พอเสร็จแล้วก็ต้องพายุพัดกลับครับ ที่เราพลาดรอบที่แล้วใช่ไหม ลืมพายุ พอจอซูมเข้าไปก็หิมะครับ หิมะและเมเทโอ ยิงลูกเจี๊ยบซ้ำไปเลย หมดแล้วละครับ รอบนี้สบายๆแล้ว พูดไปได้สบายๆแล้วมาลองเฮ้อ สั่งในตัวที่มีก็ ขาดอีกกี่ชุดนะขาด อีก3ตัวก็คือ6ดาว15ตัว15คูณ5โอ้แก่แล้วเว้ย15คูณ5 75ล่ะ 75ก็ได้อะ อีก75ตัวครับ นี่มาใน5ตัวแล้วก็เหลือประมาณ70ตัว โอ้200-300ขนนกนั่นแหละ โอเคครับสุ่มกัน อันนี้ก็เรียงกันนะครับพอเห็นไหม6ดาวเรียงกันปึ๊บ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  มันเร็วกว่าตลอดได้ไงล่ะเนี่ย เอ้ยเหมือนวันนี้เขาจะปรับช้าเหรอ หรือคอมผมช้า หรือคอมผมแหลก โอเคครับไปด่านต่อไป ผมขาด AraiWah ลืมแล้วแครอทกับอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะอยู่ที่ด่านแรกๆต้องไปล่ามาอีโว แครอท1อัน แครอท3อันดิ อีกอันหนึ่งปลาหมึกขาดแครอทกับปลาหมึก เราใช้เยอะด้วยครับ ไว้หานอกรอบอยู่แล้วล่ะ โอเคเพิ่มมา <coughs> แต่คงจะไม่ใช้กบแดงในการช่วยสั่งอีโวนะ เพราะสั่งมันหาได้ไง กบแดงมันหาไม่ได้ โอเคครับ อันนี้ไม่กังวลแล้วมั้ง2 3 4ถอยจอ เราเปลี่ยนทีมส่ง กดโล่ส่งเพื่อน อันนี้รอแช่หิมะตอนมันตีผลึกเสร็จแล้วครับ ให้มันใกล้ๆป้อมหน่อยก็ดี จะได้โดนป้อมกลางตีไปเรื่อยๆ กิน2ต่อเลย จบแล้ว ด่านง่ายก็ง่ายนะ เซลีเลยดิไปปีน โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวไปทำปก cover คลิป โอเคเสร็จไปหนึ่งเกม ปิดไฟปิดเครื่อง แท็บเล็ตเก่าแล้วกดไม่ค่อยติด โอเคครับสุ่มกันต่อ คลิกค้างรอแล้วผม อันนี้ไม่ค่อยติดกันมากเท่าไหร่นะแต่น่าจะได้อยู่ เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม หลุดไปเยอะเลยครับ พูดคร่าวๆแล้วกันมันมีจุดที่เราเล็งอ่ะเรามองแวบๆเราน่าจะพอเห็นใช่ไหม อย่างกบแดงมันก็ตัวสีแดงไง พอไอ้กบตัวนั้นมันเล็งสักจุดหนึ่งของตัวสล็อตมันอะ พอกบตัวนั้นผ่านจุดนั้นปุ๊บเราก็นับว่าปุ๊บ พอมันผ่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็นับอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อเป็นจังหวะไง พอมันผ่านเดาว่ามันจะผ่านตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ปล่อยเมาส์เลยปุ๊บ ปุ๊บให้มันจังหวะเดียวกัน ก็รอลุ้นว่ามันฉลับไปเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆครับ น่าจะประมาณนี้ แต่ <coughs> มัน พูดยากนะ <laughs> บางคนก็มองไม่เห็นเลยไงบางเครื่องก็วิ่งเร็วเกินมันก็ สอนไม่ได้เลยเพราะคนทำคนสอนก็ทำไม่ได้ วิ่งเร็วเกินก็มีเยอะแยะ ข้อได้เปรียบของคนแท็บเล็ตห่วยๆอะ แท็บเล็ตตกรุ่น แต่อย่างว่านะถ้าไปตกรุ่นมันเจอ ด่านที่มันต้องเรียกตัวมาสู้กันเยอะๆ ก็ ตายนะ เล่นไม่ได้อีก ได้อย่างเสียอย่างครับ เซลลี่ รีบลุย สร้างเลเวล105แล้ว ไม่รู้โชว์ power ไปยัง แบบดูแล้วน่าอัพมากอะ เลือดอย่างน้อยก็50ล้านเลยนะ โจมตีอาจจะสักล้านหนึ่งแล้วติดท่าก็คูณ35เข้าไป ออก skill ทีละ35ล้านอะก็น่าเลี้ยงนะ โอเคครับส่งมาอีกรอบ รอบนี้ก็ใกล้เคียงกันนะเห็นป่ะพอเห็นแดงๆบ้างป่ะล่ะ นั่นแหละ แดงๆผ่านจุดที่เรากำหนดเล็งเป้าไปประมาณแป๊บนึง เล็งไปตรงนี้ก็ได้พอตัวแดงผ่านปุ๊บตรงนี้มาแล้วก็นับในใจปุ๊บหนึ่งปุ๊บหนึ่งอย่างเงี้ย พอเดาว่ามันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอถึงเดาว่ามันกำลังจะถึงจุดนั้นแล้วก็ปล่อยเมาส์ปุ๊บให้มันพอดีจังหวะเดียวกัน ถ้ามันได้แสดงว่าจุดนั้นใช้ได้ แต่ถ้าจุดนั้นไม่ได้ก็ขยับมาอีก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  อันนี้แล้วแต่ใครของใครของมันครับ จุดใครจุดมันเครื่องใครเครื่องมัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่มันเร็วมากมองไม่ได้ละ ปุ๊บ ไม่ไหว <coughs> เร็วจริงๆ เป็นด่านพวกนี้ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงครับมัน เต็มสปีดไง แต่ถ้าด่านทั่วไปที่ล่าซางอย่างเงี้ยสบาย ชิวๆแต่ก็ไม่ได้ทุกตานะ คือมันก็ไม่ได้ตรงตัวนั้นไปหรอกมันก็เฉียวซ้ายเฉียวขวาไปเรื่อย ก็10ตาเฉียวไปสัก8อะน่าเบื่อสุดๆ มาก่อนจะจบแล้ว โอ้ยิงถึงนี่เลยเว้ยป้อมเขา แรงเหมือนกันเนี่ยไกลด้วย ลืมแช่ วันนี้อากาศดีป่ะไม่รู้เหมือนกัน ตอนเช้ายังเบลอๆอยู่ ตอนนี้ประมาณช่วงกลางวันนี่รู้สึกโอเคโอเคเลย ชิวๆ แต่ก็คึมๆนิดหน่อยนะกำลังสบายแหละ โอเคครับสุ่มกัน อันนี้จะไม่ปุ๊บในใจคนเดียวแล้วนะ เครื่องใครเครื่องมัน ฮึบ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  นี่มันเร็วกว่าตลอดเลย เลยบราวน์นี่ก็จะเป็นกบแดงอีกนะ ทำไมมันเร็วกว่า เราต้องเปลี่ยนจุดใช่ไหมให้มาตรงกลางเลย เพราะผมเล็งจะเยื้องไปขวานิดๆนะ ดักหน้ามันนะ รอบนี้ต้องขยับเข้ามาอีกหน่อยละ <coughs> ฝั่งนี้จะเล็งยากหน่อยครับ เล็งตัวกบแดงได้เนี่ยวะ กบสีแดงมันชัดไง ถ้ามันไม่กลมกลืนไปกับไอเทมอย่างอื่นนะ ก็พอมองได้อยู่ ลุย ฝั่งนี้ไม่มีอะไรมั้ง ด่านเก่าๆเขาชินแล้ว ถอยจ้อ แต่สเต็ปมันก็ต้องได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าทีมแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง โอ้ลืมแช่ กลายเป็นแค่เล่นให้ดูเฉยๆนะ สอนตอน Random นิดหน่อย แนะนำได้นิดหน่อย แถมบางคนทำไม่ได้ด้วย เพราะเครื่องดีเกิน โอ้ นี่ไง เราไปยืนใกล้ป้อม โดนมันกวาดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้เรา จะให้มีแนวหน้าเนี่ย เราต้องมีสเต็ปในการปล่อยซังแล้วนะครับ ปล่อยซังกับเอ็ดเวิร์ด มันจะได้แบบต่อเนื่องไง ไม่ขาดตอน ถ้ามันไปพร้อมๆกัน มันก็โดนอัดพร้อมๆกันครับ ต้องตัวหนึ่งเข้าถึงตัวแล้ว พอตัวนั้นโดนอัดกระเด็น อีกตัวไปซ้อนต่อ แบบนี้น่าจะดูดีกว่า ครับสุ่มกันอีก เล็งตะกบแดง พอตรงนี้ก็ช้าไปอีกอะ ต้องประมาณนี้แหละนะ โอ้ เซ็ง ตาก็ไม่ดีขึ้นเลยนะ ซนไงช่วงนี้กำลังคึก อันนี้ดูแบบ ยังไงเดีย ดื้อดื้ออยากได้ คุมตัวเองไม่ก็ได้ไง เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน ลืมแช่อีกละ ทันเว้ย แช่นี้ก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินนะครับ สาลี่รีบไปลุย ไปหยุดพวกมันซะ นิ่งไปได้แป๊บหนึ่ง นิ่งเฉพาะตัวที่โดนนะครับ มันไม่ได้แช่แบบน้ำเงินน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่จะตัวใหม่ออกมาก็แช่ แต่พวกเมสซาเนี่ย ยิงหยุดอะไรพวกเนี้ยเฉพาะตัวที่ โดน กำลังโดน ตัวใหม่ออกมาไม่เกี่ยวไม่ได้ต่อเนื่องจังหวะเดียวจบ โอเคครับสมกันอีก กบ โอ้โหไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่พูดสัญญาแล้วกัน แต่ที่จะนับ <coughs> จะนับในใจ เป็นไรไม่รู้สักครู่ครับ บางทีก็ จะเอาความแน่นอนไง ถ้าเอาความแน่นอนก็ต้องเล็งนานหน่อย เล็งนานสปีดมันก็คงที่ คือเร็วเร็วสุดๆแบบคงที่ก็ ดูไม่ออก จะเอาแบบดูออกมันก็ไม่คงที่ <laughs> โอเคแล้วแต่แล้วกัน มันจะเพาะด่านพวกนี้นะด่านพวกนี้มันจะเร็วเป็นพิเศษ เอาเท่าที่ได้แล้วกันครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าเล็งเจออยู่ แต่จับไม่ได้แค่นั้นเอง มันไม่เยอะมันความเร็วขนาดนี้ อย่างที่ว่าครับ สุ่มหาสร้างนี่ก็แทบตายเหมือนกัน คือเล็งเห็นอยู่แหละ เล็งเจออยู่ว่ามันอยู่ตรงจุดนั้น แต่เวลากดมันฉลับออกข้างซ้ายข้างขวาไงครับ บอกว่าเซ็งกับชีวิตมากเลย แล้วมันฉลับมันก็คือเสียโอกาสเลยนะ คือมันแบบเราเจอแล้วไงมันอยู่งั้นน่ะแต่หยิบขึ้นมาไม่ได้อะ เนี่ยมันเป็นแบบ มันต้องมั่นใจไงว่าเราทำได้ เราทำได้แล้วเราเห็นแล้วแต่เราหยิบไม่ได้มันก็จะท้อเหมือนกันนะ นี่แหละครับข้อเสียในการเล็ง มองให้เป็นดวงก็ได้นะมองให้เป็นดวงจะไม่ต้องมาเล็งอย่างนี้ แต่เล็งนี้มันจะสนุกกว่าครับ สำหรับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เข้าใจยัง <laughs> ว่าเห็นแล้วหยิบขึ้นมาไม่ได้อะ <laughs> เล็งกบแดงนี่แหละ <sighs> โอเคครับเดี๋ยวไปโชว์ skill สร้างกันเดี๋ยวเอาทำภาพขึ้นปกเลย ว่าโดนอีกแล้วนะ แจ้งแบนแม่งเลยแจ้งแบนเกมแม่งเลย ไม่ได้แจ้งแบนผมนะแบนเกม ทำกันเราได้ ครับมาอวด skill อวด power กัน นี่เลือด 34.8 ล้าน skill Tornado Attack พลังคือ 3,500% ตัดศูนย์ออกครับก็คือ 35 เท่าครับ damage เท่าไหร่ก็คูณ 35 ไปครับ โจมตีปกติ 760,000 ครับ แต่อัพเต็มตีสักเท่าไหร่เดีย ล้านนึงอะ 900,000 ถึงล้านอะ ล้านหนึ่งก็ตีไป 30-50 ล้านครับต่อหนึ่ง damage ก็คือจะอัด skill ใส่ตัวเองเนี่ย ไม่ตายนะ ต้อง2ดอกถึงตาย เพราะงั้นอาจจะ damage ประมาณ 30-30 ล้านนะ เลือดอาจจะขึ้นไปสัก 40 กว่าล้าน โอเคครับสวยงามตัวนี้หน้าปั้นเหมือนกัน เลือดเยอะแค่นั้นแหละ ส่วนตอนนี้นอกจากฟาร์ม ซังแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ ไหนๆก็ไหนๆ ถ้ามีตัวนี้ Evolution เมื่อไหร่ก็พร้อมเสมอครับ จัดมาเลย ชิ่งตัวนี้มาเลยครับ เอามาเลย จะ super master ให้ดูภายในวันแรกเลยครับ อย่าออก skill ห่วยแล้วกัน เฮ้ยแต่นี่ตัวนี้โจมตีไกลนะ แต่ตีช้าว่าช่วยไม่ได้ มันไม่ได้เลือกนี่มันมาเอง แต่นี่ splash ด้วย ได้ skill slow แบบนั่นก็ดีนะ แต่ slow จะไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ เพราะมีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เป็น skill พิษก็ได้ skill พิษแบบคาร่าอยากได้ เบากว่าก็ได้นะ ไม่ว่าเลย <laughs> skill พิษเบากว่าก็ได้ เอาหมดอะ โอเคครับวันนี้จบวันกันแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ